านอีกแล้วค่ะ เสื้อตัดเสื้อ เราจะโตไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นะจะทำงาน งานฝีมือ บางคนก็ก็ชอบหนาบางคนก็ชอบบาง อากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนแล้วก็ ทำงานไปด้วย งานก็เข้าเยอะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วค่ะ นะจะทำงาน งานฝีมือ หมอนหมอนรองหัวแขนนะคะเพื่อนแขนเสื้อ แต่ไหลก็ไม่ตกค่ะแต่เสื้อนะเสร็จแล้ว อากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนแล้วก็ ทำงานไปด้วย งานก็เข้าเยอะ ไปไปโพงค่ะ ไปโพงนะคะ ลงไปนั่งโต๊ะโน่นก่อนไป เยี่ยมเพื่อนๆได้ครบอยู่ค่ะ ทำลงคลิปสักหน่อยค่ะเพราะว่า เราต้องส่งงาน เราไม่ส่งงานแต่ว่าวันนี้ก็เลย พาลง หมอนรองทำหมอนรอง เออก็อย่างนี้แหละค่ะ เนาะ จะถ่าย ถ่ายแบบทำขั้นขั้นตอนทีเดียวไม่ค่อยจะได้ อาบอกให้นาวแล้วก็เออ ก็ต้องร้อยได้มะนาวสิลูก อืม เมื่อวานนี้ไม่ได้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยมั้งเมื่อวานนี้หรือว่าลง แต่ว่าวันนี้ก็เลย พาลง ติดหมอนหมอนรองก็เสร็จแล้ว ติดหมอนรองก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไม่มีคลิปลงเลยค่ะวันเมื่อวานนี้ จะได้ไหลก็ไม่ตกค่ะ การเร่งด่วนจ้า จะ นะคะ วางท่า การเร่งด่วนจ้า จะ ทำลงคลิปสักหน่อยค่ะเพราะว่า เราต้องส่งงาน พอไม่ส่งงาน เพื่อน เสร็จแล้ว นะคะ วางท่า หมอนรองทำหมอนรอง ทำงานจ้าทำงาน วันนี้ทำงานค่ะ ก็ทำทุกวันนะคะเพื่อนๆอ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องไปแทรกรังอีก เนี่ย งานละเอียดเนาะมันก็จุกจิกจุกจะได้ไปหาเพื่อนๆก็ช่วงกลางคืนจ้ะ เนาะ ยังทำอะไรไม่เสร็จ หมอนรอง ทำหมอนรอง เราจะโตไปด้วยกันค่ะคลิปนี้คือคลิป ทำหมอนเสื้อหมอนเสื้อ พับขึ้น ทำงานค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ไม่ได้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยมั้งเมื่อวานนี้หรือว่าลง เรียบร้อยแล้วจ้าคลิกหน่อย ขออภัยเพื่อนๆ ได้หมดได้หมด อืมเสียเที่ยวเสียเที่ยว เสียเที่ยวเนาะ จะไปโพ้งค่ะ ไปโพ้งนะคะ หนูไปนั่งโต๊ะโน่นก่อนไป เออก็อย่างนี้แหละค่ะ นะ จะถ่าย ถ่ายแบบทำขั้นขั้นตอนทีเดียวไม่ค่อยจะได้ เยี่ยมเพื่อนๆได้ครบอยู่ค่ะ หมอนหมอนรองหัวแขนนะคะเพื่อนๆแขนเสื้อ งานเร่งด่วนจ้า จะ ตาบอกให้นาวแล้วก็เออ ก็ก็ต้องน้อยได้มะนาวสิลูก อืม นี่นี่อยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยหมอนรองเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เรียบร้อย เราจะโตไปด้วยกันค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ไปในแนวทางเดียวกัน ช่วงกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เหลือเวลาอีก สี่ห้าวันก็น่าจะไป เรียบร้อยแล้วจ้า จะได้ไปหาเพื่อนๆก็ช่วงกลางคืนจ้ะ เนาะ ทำลงคลิปสักหน่อยค่ะเพราะว่า เราต้องส่งงาน พอไม่ส่งงาน อ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องไปแทรกรังอีก เนี่ย งานละเอียดเนาะมันก็จุกจิกจุก ทำงานค่ะเพื่อนๆ เออก็อย่างนี้แหละค่ะ เนาะ จะถ่าย ถ่ายแบบทำขั้นขั้นตอน